สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dude Theft Wars นั่นเองนะครับ พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าอยากจะไปรับตัวริชชี่มาแบบจริงๆจังๆละ ทีนี้เนี่ยไอการไปรับริชชี่เนี่ยมันก็ต้องมีตังค์ บ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็ต้องมีอาวุธดีๆหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยๆก็ควรจะมี RPG อะไรเงี้ยเนาะ นี้พี่อาร์มก็เลยจะมาเก็บตังค์กันดีกว่านะครับผม เอาล่ะ จุดที่พี่อาร์มจะเก็บตังค์คือจุดนี้ ถ้าดูในแผนที่มันก็คือตรงนี้ นี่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 ถัดจาก แรมกระโดดตรงนี้มาตรงนี้นะครับ พี่อาร์มจะจอดรถประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เข้า อย่าลืมกดเบรกมือด้วยนะ เบรกมือคือตัวนี้นะครับ อ้าวเวน ไอ้นั่นมันมาชนรถเรา ดาวขึ้นเลยโธ่เอ้ย ไอ้พวกฉลาดน้อย แล้วเราก็ต้องหนีตำรวจอีกอะดิ โอ้ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ BUD BLT ดูโบหนีก่อนครับ หนีเขาหน่อยแล้วกัน เราไม่ได้จะมาฆ่าคน เอ้า ตกลงมาข้างล่าง เจ็บตัวอีก อะไรกันนะกันนาครับชีวิต โอเคเดี๋ยวหนีตำรวจก่อน เฮ้ย ผิดแผนไปหมด ตอนนี้เราก็พ้นคดีไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะ สิ่งที่เราต้องการก็คือ เดี๋ยวพี่แอมจะทำอีก2สูตรนะ ก็คือสูตรคาว99 แล้วก็ทำ Tiny Dude นะครับ หวังว่ารถที่พี่อาร์มจอดไว้จะยังคงอยู่ โอเค เห็นที่คนมันมาชนไหม เนี่ยเป็นจุด spawn point ของคนครับ คนมันจะ spawn ตรงนี้นะ วิธีการจอดรถก็คือจอดให้มันค่อมๆเส้นเหลืองนี้ไว้ กลางๆรถประมาณนี้ไว้ เดี๋ยวพี่อาร์มขยับนิดนึงดีกว่า ขยับไปข้างหน้าหน่อย โอเคประมาณนี้ แล้วก็กดเบรกมือสีส้มนี้ไว้ ให้รถหยุดนิ่งนะครับ ตำแหน่งจอดก็คือให้ดูระหว่างรั้วขวากับรั้วซ้าย รั้วบ้านน่ะ ผนังบ้านกับรั้วนะครับ คนมันจะเดินมาชนตรงนี้พอดี แล้วเราก็จะทำสูตร อันดับแรกทำ Tiny Dude ก่อน TINY DUDES ทำ Tiny Dude เพื่อให้คนในเมืองตัวเล็ก พอคนในเมืองตัวเล็กเนี่ยเวลาเงินตกเราจะเก็บเงินง่าย แล้วก็ทำ CROWD คาว99 หรือคาว100ก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วเราก็จะถอยมานิดนึง แล้วก็เฝ้าดูการตายของผู้คนอยู่ประมาณแถวๆนี้ เราต้องถอยออกมาให้เยอะหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้เกินไปคนจะไม่ spawn เห็นไหมเนี่ยถ้าพี่อาร์มอยู่ใกล้ประมาณนี้คนเริ่ม spawn น้อยละ เนี่ยเขาหยุด spawn ละ ถ้าเราถอยมานิดนึงเนี่ยเขาจะ spawn ประมาณนี้นะครับ คนมันก็จะเดินไปชนรถอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็จะทำให้เราเก็บเงินได้ง่ายและปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมนะ เราต้องรีบเข้าไปเก็บเงินเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็วิ่งถอยกันมาตรงนี้ เราก็จะอยู่กันประมาณนี้แหละครับ ทั้งวัน วิธีการเก็บเงินแบบนี้ก็คือมันปลอดภัยแหละ ตำรวจไม่ทำอะไรเราแน่นอน เว้นแต่ว่าเราไปนั่งอยู่ในรถแล้วคนมาชนรถเรานะครับ แต่อันนี้เราได้ทำการจอดรถทิ้งไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นก็จะเดินไปชนรถเอง พอถึงจังหวะหนึ่งเงินเริ่มตกมาเยอะแล้ว เราก็วิ่งไปเก็บเงิน เงินพวกนี้มันหายนะ ถ้าเราไม่วิ่งรีบวิ่งมาเก็บมันอยู่ดีมันจะหายไปนะครับ เอาเสร็จปุ๊บเราก็กลับไป รอตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ดูว่าอยู่ห่างพอไหม ดูว่าคน spawn ไหม ถ้าอย่างเงี้ยใกล้ไปถอยมาหน่อย คนเริ่ม spawn ละ แบบนี้คือโอเค ใช้งานได้ดีครับ เนี่ยคนเริ่มชนสักนิดสักหน่อยนะครับ เงินเริ่มกองเริ่มอะไรเนี่ย เราก็วิ่งไปเก็บเงินได้ละ กลัวเงินหายไม่ใช่อะไรหรอก ไปเก็บเงินดีกว่าครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แป๊บเดียวเงินก็กองกันตึมละ ใช้ได้ รอบหนึ่งก็ได้ประมาณ 100-200 เหรียญ ก็ถือว่าโอเคนะ ทำแบบนี้ไปไม่กี่รอบ เราก็มีเงินไปช่วยลิชชี่แล้วนะครับ เราต้องใช้เงินประมาณ 3,000 มั้งในการไปซื้อแบตเตอรี่มาช่วยลิชชี่นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์แฮกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แฮกลูกกรงไอ้กิรินมันก็เก่งนะ มันก็แฮกลูกกรงตำรวจได้เนาะ เลือกเก็บได้ตามสบายครับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นเงินมันหายไหม ถ้าเรามาเก็บช้าเงินมันก็หายเหมือนกันนะครับ เงิน 2,500 แล้วนี่หว่า ซื้อลูกซองดีกว่าครับ ลูกซองร้านลุงจอน เสร็จปุ๊บแล้วป่วนเมืองดีกว่าครับ จริงๆการป่วนเมืองก็เป็นการเก็บเงินที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน ลูกซองมาแล้ว อาวุธชิ้นแรกในการเก็บเงินของเรา จริงๆต้องเอาคาเนาะถึงจะดี คานัดเดียวตายนะครับ แต่ว่าลูกซองถ้าเข้าหัวก็นัดเดียวตายเหมือนกันไปลูกซองมาแล้วครับ กับกระสุนอีก100 นัด ทีนี้การที่เราจะยิงคนให้ตายง่ายๆเนี่ย เขาต้องตัวใหญ่แล้วเราตัวเล็ก เราต้องใช้สูตร GIANT DUDES Giant Dude คนในเมืองจะตัวใหญ่ก็จะตรงข้ามกับ Tiny Dude ครับ คือตัวคนในเมืองจะตัวเล็กนั่นเอง จุด spawn point อยู่ไหนอยู่นู่น ต่อให้เขาจะตัวใหญ่ตัวเล็กยังไง เขาก็โดนรถชนทีเดียวตายอยู่ดีแหละ แต่เขาก็จะ spawn แบบตัวใหญ่ๆหน่อย นั่นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ เดินไหม เดินครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆเดินไปนะตาย น่าสงสารจริงๆ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน พวกนายเป็นไททันเหรอ จะสังเกตเห็นว่าพอเขาเป็น Giant Dude แล้วเนี่ย เราก็จะเก็บเงินตรงนี้ยากนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าพี่อาร์มทำไมถึงทำ Tiny Dude ก่อน วิธีฆ่าคน ยิงไข่ครับ ถ้ายิงไข่กันในโหมด Giant Dude เขาจะตายทันที บางคนเราก็ยิงไม่ค่อยโดน reload กระสุนทีนึง แล้วยิงไข่ ตำรวจก็จะตัวใหญ่ด้วย ซึ่งก็ยิงไข่ตำรวจก็จะตายทีเดียวตายเหมือนกัน แล้วเราก็อาศัยช่วงจังหวะชุลมุนนี้สามารถที่จะเก็บตังค์ได้ครับ ประมาณนั้นประมาณนี้ นี่ก็เก็บตังค์ได้ปึ๊บ ยิงไข่ทีเดียวตาย นั่นแหละ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเก็บตังค์ได้ พอยิงไข่เสร็จปุ๊บแล้วก็ freeze time แล้วก็ slow motion แล้วก็เดินตรงไปเก็บเลยครับ เก็บตามอัธยาศัยครับ แต่มันก็จะเปลืองกระสุนหน่อย แต่วิธีนี้ก็ไม่น่าเบื่อ แล้วก็อย่าลืมว่าการ slow motion เนี่ยมีช่วงระยะเวลาจำกัดนะครับ เอารถชน เต็มหน้าเต็มหลัง เต็มเต็มคำ อร่อยเลยทีเดียว แล้วเราก็หลบหนีตำรวจได้เป็นผลสำเร็จ ปกติเราจะยิงคนต้องยิงที่หัวใช่ไหมทีเดียวตายใช่ไหม hitbox ก็คือต้องอยู่ตรงหัวใช่ไหมครับ เวลาเรายิง แต่ทีเนี้ยพอมันเป็น Giant Dude อะ hitbox มันไม่ได้ขยับตามไปด้วย มันยังอยู่ที่เดิม ซึ่งก็คือบริเวณไข่นั่นเอง เพราะฉะนั้นการยิงไข่ในโหมด Giant Dude เนี่ย มันก็จะเป็นการโจมตีทีเดียวตายนั่นเอง กลับมาเป็น Tiny Dude เหมือนเดิม สลับสูตรกันไปกันมาอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ Dude Bo Dude Kong Tiny Dude Giant Dude Ant Dude เอาไอ้รถฮอทดอก ชนอะไรไม่ชนมาชนเราตรงนี้ได้ไงครับ จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งนะ คือการขับรถ stunt เล่นโหมด stunt อ่ะเราก็จะได้เงินเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังในโหมด stunt นะครับ ได้เร็วนะ ถ้าทำดีๆได้เร็วเหมือนกันนะครับเอาละครับผมและนี่คือเกม Dude Theft Wars นะครับ ในช่วงนี้พี่อาร์มก็คงจะนั่งทำโปรเจกต์เก็บตังค์แบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ ที่เป็นการเก็บตังค์รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่หมื่นแล้วมั้ง <laughs> คลิปเก็บตังค์เกมนี้เยอะมาก เก็บจนไม่รู้ไม่ไหวไม่ไหว เก็บแล้ว save หาย เก็บแล้ว save หายต้องมาเก็บใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Dude Theft Wars ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขออนุญาตไปเก็บตังค์นอกรอบก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำโปรเจกต์ช่วยกีริน เอ้ยไม่ใช่ ช่วยลิชชี่กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม